มาแล้วครับ มาครับ มาได้ ขออนุญาตถอยแล้วนะคะรู้สึกแบบนี้เสียวมากเลย เบอร์ไม่ให้ไปเบอร์ของใครนะคะไม่ไม่ได้เดี๋ยวออกมาเราเที่ยวสนานกลับมาหรือกลับไปหาถูก โทรหานะคะไม่ได้บังคับให้ไม่ได้บังคับให้ทำอะไรค่ะไม่ใช้โทรค่ะ อ้าวอ้าวใครยังโผล่มาอีกหนึ่งท่านน่ะ อ้าว เฮ้ยโทรกันใหญ่เลยทีนี้โทรกันใหญ่เลย ยังไม่รับค่ะยังไม่รับปิดโหวตปิดโหวตปิดโหวต โหวตปิดโหวต เอาใหม่ค่ะฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ ฝั่งนี้เหนียวไม่ให้แล้ว ฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้เดี๋ยว เดี๋ยวจะโทรหานะคะมีเบอร์ค้างอยู่หนึ่งเบอร์ ของใครครับ อ้าว ขอบคุณค่ะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ได้ยินเสียงไหมคะ มีโทรศัพท์ไหมจ๊ะ ขอโทรศัพท์ขึ้นมาหน่อยจ้า เดี๋ยวเรากดเบอร์นะคะเบอร์ใครเข้ามาหาเราก่อนเดี๋ยวเรามีของรางวัลให้นะจ๊ะ อ้าวเออหรือว่ามีเบอร์แล้วเนี่ยมองท่าทาง อันนี้อ่ะ มีบูบูด้วย หยิบก่อนหยิบก่อนหยิบก่อนหยิบโชว์ก่อนหยิบโชว์ก่อน
นำความปลอดภัยในการเดินทางนะคะแนะนำทุกท่านค่ะท่านใดที่มากับบุตรหลานนะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะ ช่วยดูแลบุตรหลานนะคะ ไม่ให้น้องๆวิ่งหรือว่าเสียงดังนะคะ โอเคค่ะ หรือว่าแล้วก็สองนะคะ แนะนำทุกท่านค่ะอ่าไม่ให้ยื่นมือยื่นแขนหรืออวัยวะต่างๆ ค่ะ ออกนอกตัวรถนะคะ เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางค่ะ แล้วก็สิ่งสิ่งสุดท้ายค่ะเอ่อแนะนำไม่ให้ทุกท่านนะคะ วิ่งนะคะ หรือว่าเอ่อเดิน ในในขณะที่เดินค่ะ อยากให้ทุกท่านจับนะคะ บริเวณที่ที่จับในตรงพื้นที่นะคะ เพื่อเป็นการป้องกันการหกล้มนะคะ แล้วนี้ได้ยิน วันนี้ทางรถไฟก็มีของมาแจกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ทางทางไกด์ของคณะทัวร์นะคะ เป็นเป็นผู้แจกทุกท่านนะคะเอ่อ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเที่ยวเที่ยวแบบมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ไปแต่เขาเออพยายามให้เราลงฝั่งนี้เดี๋ยวดูดูก็แล้วกันนะคะฝั่งไหนสูงเราอย่าไปเดินนะคะแต่ว่าตรงที่ตรงที่เขาให้เราจอดอ่ะเขาจะทำที่ไว้ให้เดินอยู่แล้วไม่น่ากลัวนะคะแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเราเดิ ดินไปไกลรถเราจะขึ้นคันเอ่อตู้ไหนขึ้นมาก่อนได้เลยนะคะเอ่อขึ้นมาแล้วค่อยเดินกลับมาที่นั่ง ไม่จำเป็นจะต้องขึ้นประตูทางที่คันของเราของเราอยู่คันที่หกนะคะคันที่หกจำนะคะ แล้วก็ จากถ่ายภาพรถไฟลอยน้ำเสร็จเขาจะเลื่อนเอ่อเคลื่อนขบวนไปที่โคกสลุงเขาจะไปให้เราช้อปปิ้งซื้อสินค้าโอท็อปนะคะเราเรา
บนรถไม่มีอะไรขายนะบนรถน่ะ
ยังชอบว่าเนี่ยมันเก็บให้ดีนะคะ
ซาลาเปาไหมร้อนๆพี่ซาลาเปา
สติ๊กเกอร์ไม่เป็นไรเดี๋ยวสติ๊กเกอร์ติดให้
ซาลาเปาไหมร้อน ซาลาเปาพี่มีหมูมีหวาน
ทำได้ค่ะ
ร้อนๆเลยนะพี่
กล้วยสดๆค่ะ ตัวสีเขียวนะคะ
ทอดสี่สิบร้อนๆนะคะ
เออพอเวลาเราเข้าไปในกล้วยแอนไข่เนี่ยเขาจะมีรถกอล์ฟ
ข้าวเหนียวหมูไหมคะร้อนๆค่ะ
เขาจะมีรถกอล์ฟเนี่ย พาเราเข้าไปในสวนดอกไม้นะคะ นั่งได้ประมาณหกเจ็ดท่านก็เข้าไปเข้าไปเรื่อยๆทยอยเข้าไปเรื่อยๆ ใครที่ยังไม่เข้าก็ไปรับประทานน้ำก่อนได้เขามีคาเฟ่ไปถ่ายภาพก่อนได้นะคะ ในส่วนของคาเฟ่ไปเขียวๆสามารถแลกน้ำได้ ยี่สิบบาท จะกินห้าสิบบาทก็ได้ยี่สิบบาทส่วนลดนะจ๊ะ ไม่จ่ายไม่ให้กิน อ้าว วัดดูนะ
ตกเย็นแล้วก็โดนอีก ตามตอน เราต้องไปกดให้เราลงโค้งแน่ๆเลย ไปมาก็มาก่อนเนี่ยไป
ตัวตอนกระเทียม
นั่งรถไฟฟ้าไฟหอมไม่กลัว กลัวตอนรถไฟนี่
แต่เฉพาะด้านซ้ายด้านซ้ายห้ามเฉพาะเด็ดขาดเลยนะคะ
จอดแล้ว
ไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายไหมแก๊งนี้ถ่ายไหม ถ่ายให้มานี่มาแก๊งนี้มาถ่ายให้